คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคีย์บอร์ดถึงไม่เรียงตามลำดับตัวอักษร ก็นะ แป้นพิมพ์แล็ปท็อปสมัยใหม่ที่เราทุกคนรู้จักกลับไปใช้วิธีแบบเครื่องพิมพ์ดีด และในตอนแรกมันมีคีย์เหมือนเปียโนและจัดเรียงตามตัวอักษร ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่สะดวก เนื่องจากตัวอักษรที่ใช้บ่อยมักจะอยู่ใกล้กันเกินไป ซึ่งส่งผลให้เครื่องติดขัดอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นการพิมพ์จึงค่อนข้างน่าหงุดหงิด ซึ่งทำให้คริสโตเฟอร์ ลาแทมโชหนึ่งในผู้ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรก ได้คิดรูปแบบแป้นพิมพ์แบบ QWERTY ขึ้นมาแทน แนวคิดเบื้องหลัง layout แบบนี้คือการกระจายตัวอักษรที่ใช้บ่อยที่สุด เช่น ST หรือ TH วิธีนี้จะช่วยป้องกันปัญหาทางกลไก ซึ่งเป็นการปรับที่ช่วยให้ผู้พิมพ์ได้สลับการใช้ระหว่างมือทั้งสองข้าง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วในการพิมพ์ แล้วทำไมเราจึงต้องมีปุ่ม Shift 2ปุ่มหากทั้งสองทำหน้าที่เหมือนกันล่ะ ก็นะ มันเป็นอะไรที่ช่วยเพิ่มความสะดวกมากขึ้นในการใช้งานมากกว่ามีปุ่มเดียวบนแป้นพิมพ์ เมื่อปุ่มที่คุณต้องการกดอยู่ทางด้านขวาของแป้นพิมพ์ คุณใช้ Shift ทางด้านขวา เมื่อปุ่มอยู่ทางด้านซ้าย คุณก็ใช้ Shift ด้านซ้าย เช่นเดียวกับปุ่ม Alternate 2 ปุ่ม และปุ่ม Ctrl 2 ปุ่ม แม้ว่าทั้งคู่จะใช้งานได้เหมือนกัน แต่สแกนโค้ดของพวกมันนั้นแตกต่างกัน และคุณสามารถกำหนดแต่ละโค้ดด้วยฟังก์ชันต่างๆ ด้วยตัวเองได้หากต้องการ ตัวอย่างเช่น ในการตั้งค่าแป้นพิมพ์สากล Alternate ขวาจะอนุญาตให้พิมพ์ตัวอักษรภาษาเยอรมัน SS ได้ ในขณะที่ Alternate ด้านซ้ายทำไม่ได้ จริง ๆ แล้วขาตั้งเล็ก ๆ ของแป้นพิมพ์เหล่านี้มีมาตรฐานอยู่ ความสูงของแป้นพิมพ์ควรปรับได้ โดยควรปรับทำมุมระหว่าง 0-15 องศา ซึ่งมุมที่แนะนำคือ 5-12 องศา เหตุผลที่ดึงขาตั้งออกคือให้คุณมองเห็นปุ่มได้ดีขึ้น เผื่อในกรณีที่มือของคุณไม่วางบนแป้น ปัญหาเล็กน้อยที่มาพร้อมกับมันคือ ในกรณีนี้ข้อมือของคุณจะงอ และอาจเมื่อยที่จะรักษาให้อยู่ในตำแหน่งเดิมและพิมพ์ ดังนั้นคุณจะเลือกใช้ขาตั้งหรือไม่ก็ได้ ลักษณะนี้ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ทางอินเทอร์เน็ตใหม่ล่าสุด ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมีขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่นักวิจัยบอกว่าอย่างน้อยมันก็มีมาตั้งแต่ยุคกลาง เอกสารแรกที่พบว่ามีลักษณะนั้นมาจากปี 1536 พวกเขากล่าวว่า ad ย่อมาจากคำภาษาลาติน ad ซึ่งหมายถึง add to หรือ toward ตอนแรกพวกเขาเขียนว่า ad แต่หางยาวของตัว d นั้นโค้งไปทาง a เมื่อเวลาผ่านไปเพื่อให้สั้นลง ตัว d ถูกแทนที่ด้วยวงกลมรอบตัว a นอกจากนี้ยังใช้กันทั่วไปในสมัยก่อนเพื่อทำเครื่องหมายราคา จากนั้นช่วงเวลาหนึ่ง สัญลักษณ์ก็หายไป และมันก็ไม่ได้อยู่ในแป้นพิมพ์ของเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกด้วยซ้ำแต่เนื่องด้วยการพัฒนาของคอมพิวเตอร์ ผู้คนต้องการสัญลักษณ์เพื่อเชื่อมต่อหลายเครื่อง ตัวอย่างเช่น พวกเขาจำเป็นจะต้องส่งบางสิ่งไปยังผู้ใช้รายใดรายหนึ่งที่คอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่ง และชื่อผู้ใช้และชื่อคอมพิวเตอร์ควรจะต้องแบ่งด้วยอะไรบางอย่าง ดังนั้น พวกเขาจึงกลับมาใช้สัญลักษณ์ at ในขณะเดียวกัน แผ่นสำลีทั้งสองด้านนั้นต่างกันเพราะแต่ละด้านมีจุดประสงค์เฉพาะ สำลีแผ่นมีหลายชั้น เพื่อให้มั่นใจว่ามันนุ่ม แข็งแรงและสามารถดูดซับของเหลวได้ มีการเย็บตรงขอบเพื่อยึดทั้งหมดเข้าด้วยกัน ด้านเรียบของแผ่นใช้สำหรับทา และด้านที่มีลวดลายเหมาะสำหรับทำความสะอาดและลบเครื่องสำอาง นอกจากนี้ห่อสำลีทุกห่อยังมีเชือกอยู่ด้านข้าง พวกมันอยู่ตรงนั้นเพื่อให้คุณสามารถแขวนห่อไว้ที่ใดที่หนึ่ง จากนั้นคุณก็สามารถเปิดบรรจุภัณฑ์ที่ด้านล่างซึ่งมีเส้นปรุและนำสำลีออกจากด้านล่างทีละแผ่นได้ ถ้าพูดถึงไข่ ซึ่งผมกำลังพูดอยู่นะ ไข่ทั้งหมดมีตัวเลขประทับอยู่บนนั้น และมันบ่งบอกบางอย่างถึงไข่ใบนั้น ตัวเลขแรกอาจจะเป็น 0 1 2 หรือ 3 และบอกคุณเกี่ยวกับวิธีการผลิตไข่ เลข 0 หมายความว่าเป็นออร์แกนิก 1 หมายความว่าเป็นไข่จากไก่ที่ปล่อยเลี้ยงอิสระ 2 คือเลี้ยงในร่ม และ 3 หมายความว่ามาจากไก่ที่เลี้ยงในกรงที่ทำมาพิเศษ ฟังดูหรูใช่ไหม จากนั้นก็มีตัวอักษร ซึ่งเป็นรหัสประเทศที่บอกว่าไข่ผลิตในประเทศใด ส่วนเลข 4 ใน 5 หลักที่เหลือคือรหัสของผู้ผลิตไข่ นอกจากนี้ยังมีตัวเลข 3 หลักที่ด้านข้างของกล่องไข่ และตัวเลขนั้นระบุวันของปีที่ผลิตไข่ ดังนั้น 001 หมายถึง 1 มกราคม 120 หมายถึง 30 เมษายน และ 365 คือธันวาคมวันที่ 31 ไง ตั้งสติหน่อยสิ ไข่ทั้งหมดมักจะเป็นสีขาวหรือสีน้ำตาล สีนั้นขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของไก่ โดยทั่วไปแล้ว ไก่ขาวจะวางไข่ที่มีเปลือกสีขาว และไก่สีเข้มจะออกไข่ที่มีเปลือกสีน้ำตาล แต่แม้แต่ไก่ในสายพันธุ์เดียวกันก็สามารถวางไข่ที่มีสีต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของไก่ตัวนั้น ไก่บางสายพันธุ์วางไข่สีออกฟ้าได้ และมันไม่มีความแตกต่างทางโภชนาการระหว่างไข่สีขาวกับไข่สีน้ำตาล เมื่อพูดถึงของที่ใช้ตอนเช้า ไม้คนกาแฟจะมีรูอยู่ พลาสติกมักจะงอเวลาใส่ลงไปในเครื่องดื่มร้อน หากมีรู แท่งไม้จะแข็งขึ้นและทนความร้อนได้ แถมวิธีนี้ยังเป็นวิธีการใช้พลาสติกน้อยลงในการผลิตด้วย คุณเคยสังเกตเห็นตะเกียบไม้ที่มันติดกันอยู่เสมอหรือเปล่า ก็ยังดีเพราะคุณได้คู่ใหม่ ด้วยวิธีนี้จะช่วยคุณรู้ว่ามีใครเคยใช้มันมาก่อนไหม เตาอบไมโครเวฟอุ่นอาหารของคุณให้ร้อนโดยใช้รังสีไมโครเวฟและผ่านทะลุเข้าไปในอาหารของคุณได้ การแผ่รังสีนี้สามารถทำให้ร่างกายคุณร้อนได้เช่นเดียวกับการอุ่นอาหาร นั่นเป็นสาเหตุที่การแผ่รังสีนี้เป็นอันตรายต่อผู้คน เพราะมันจะทำให้เกิดการไหม้หากสัมผัสกับรังสี นั่นคือเหตุผลที่ผมเรียกพ่อว่าป๊อป <laughs> ด้วยเหตุนี้เตาไมโครเวฟจึงได้รับการออกแบบในลักษณะที่ป้องกันไม่ให้รังสีหลุดออกมา ประตูเตาอบไมโครเวฟที่ทำด้วยพลาสติกและกระจกไม่เพียงพอต่อการกันรังสีภายใน ต้องขอบคุณตะแกรงที่ติดไว้ตรงประตูเตาไมโครเวฟ มันทำจากโลหะและทำหน้าที่เป็นกรงไม่ให้เคลื่อนผ่านออกมา ดังนั้นตะแกรงนั้นจึงพร้อมปกป้องคุณเสมอ โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่ที่มีกล้องคุณภาพดีๆนั้น มีเลนส์หลายตัว แต่ละตัวมีจุดประสงค์เฉพาะ โดยทั่วไปจะใช้เลนส์หนึ่งตัวในการถ่ายภาพระยะใกล้ เพื่อให้ได้รายละเอียดที่คมชัดขึ้น แต่มันไม่ดีพอในการจับภาพสิ่งที่เคลื่อนไหว ดังนั้นจึงมักจะมีการเพิ่มเลนส์ตัวที่ 2 เพื่อจับภาพเคลื่อนไหว เลนส์อื่นๆอาจจะมีจุดประสงค์อื่นเพิ่มเข้ามาแต่ก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด มันมีเรื่องราวเจ๋งๆเกี่ยวกับสาเหตุที่หนังสือและสมุดจดมีการเว้นระยะที่ขอบ เดิมทีพวกมันมีไว้เพื่อปกป้องกระดาษ เพราะว่าหนูจะแทะขอบกระดาษ ผู้คนไม่ต้องการให้กระดาษหรือข้อความเสียหาย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องปรับตัว พวกเขาเริ่มเว้นที่ว่างจากขอบ ทุกวันนี้เราไม่มีปัญหานี้อีกต่อไปแล้ว แต่ระยะของขอบนั้นก็ยังคงมีอยู่ด้วยเหตุผลหลากหลายประการ รวมถึงความสวยงาม การเข้าปก และพื้นที่ว่างสำหรับจดบันทึกข้อความของคุณเอง บ้านส่วนตัวส่วนใหญ่มีหลังคาทรงสามเหลี่ยม ประเด็นก็คือ ถ้าหลังคาเรียบ น้ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหิมะ จะสะสมอยู่ที่นั่นในปริมาณมหาศาล ทั้งหมดนี้ทำให้มันมีน้ำหนักมากและอาจจะทำให้หลังคายุบได้ รูปทรงสามเหลี่ยมช่วยให้น้ำและหิมะไหลลงพื้น ฟูกที่นอนมีการออกแบบที่หรูหราอยู่เสมอ แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่เหมือนกับหลังคาสามเหลี่ยมหรือสิ่งของส่วนใหญ่ในวิดีโอนี้ เพราะมันไม่มีจุดประสงค์อะไรมากมาย ผู้ผลิตที่นอนไม่ได้ผลิตพวกมันให้แตกต่างจากกันเป็นจำนวนมาก และวิธีเดียวที่จะทำให้พวกมันดูแตกต่างกันออกไปคือการใช้รูปแบบการเย็บที่หรูหรา ที่นอน2ชิ้นจาก2บริษัทที่แตกต่างกันอาจจะมีคุณภาพเหมือนกันทุกอย่าง แต่ราคาต่างกัน คนส่วนใหญ่ไม่รู้และคิดว่าคุณภาพของพวกมันแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าคุณจะไปซื้อ คุณไม่ต้องสนใจรูปแบบเลย หรือแค่ไปลองนอนดูเฉยๆ หากคุณเคยพักที่โรงแรมหลายครั้ง คุณอาจสังเกตเห็นว่าพวกเขามักจะใช้ผ้าปูที่นอนและผ้าเช็ดตัวสีขาวล้วน อย่างแรกเลย สีขาวนั้นดูหรูหรากว่าเมื่อเทียบกับลวดลายที่ดูไม่มีคลาส แต่อีกเหตุผลก็คือ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสะอาดของผ้าปูที่นอน เพราะคราบต่างๆจะเห็นได้ชัดมาก ดังนั้นผ้าขาวบริสุทธิ์จึงแสดงให้เห็นถึงสุขอนามัยที่ดี อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับห้องพักในโรงแรมคือ บางห้องไม่มีนาฬิกา และก็เป็นอีกครั้งที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยงามและพยายามที่ทำให้ห้องดูหรูหรา นาฬิกาให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน และนั่นไม่ใช่สิ่งที่โรงแรมต้องการ แต่คุณอาจจะไม่ทันสังเกตเห็น เพราะคุณมีโทรศัพท์มือถือไว้ให้ดูเวลา นอกจากนี้โรงแรมหลายแห่งไม่มีห้องที่มีหมายเลข 13 หรือแม้แต่ชั้นที่ 13 มันอาจจะดูแปลกที่เรียกชั้น 13 ว่าชั้น 14 แต่ถ้ามันสามารถปลอบแขกที่เชื่อเรื่องโชคลางได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอ?